เอาโอ้โหออกมา
รากนี่เยอะเลยนะท่านฮะ
ลากออกมาเยอะเลยครับ
ผมขออนุญาต
ดึง
ท่าน
ดึงเลยครับ
ขึ้นมาหนึ่งต้น
ขออนุญาตท่าน
ดึงเลยครับ
สักต้นนะฮะคุณผู้ชมครับ
กองเลยครับ
กอหนึ่งเลยนะสักกอหนึ่งนะฮะท่านครับเอาตรงไหนดี
ลงได้บ่ล่ะ
ลงได้ไหมนะฮะ
ลงได้ไหมเสริม
ได้ไม่มีปัญหาครับเอาอินมินแล้วกันนะฮะ
ลงล่างออกมานอก
นะครับ รากมันออกมาข้างนอกเลยนะขออนุญาตท่านสัก
ได้เวลาอีหลงให้
นะฮะ
ก่อน
เอาอีลงให้เลยนะดูสังเกตดูท่านฮะโอ้ในต้นนี่แข็งนะเหมือนผมว่าต้นเหมื
ครับลงมา ครับครับ ต้น
เอาต้นไหนเอามาเลย
อนต้นหญ้าคาเลยนะ
เหมือนต้นยาคาเหมือนต้นอ้อย
เหมือนต้นอ้อยเลยฮะนั่นแหละฮะนั่นแหละฮะเอาเลยครับดึงเลยค่อยๆดึงเลยครับปึ๊บ
ต้นนี้นะ ดึงนะ
โอ้
เนี่ยครับ เนี่ยฮะดูสังเกตดูรากนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้โหเนี่ยฮะ
ครับ
ดูรากเนี่ยครับ
ก่อนต้นเดียวแล้วนะ
นี่ต้นเดียวนะ นี่ต้นเดียวนะฮะเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะดูจากสังเกตดู
เออ เป็นกอแล้วขนาดไหน
เนี่ยฮะ
ครับ
คือต้นจะแข็งท่านครับ
ต้นแข็ง
สังเกตดูรากอย่างหนึ่งท่านฮะ
ต้นแข็งตรงใบใหญ่ ราก
แล้วดู
มันเข้ามันนั่น
ใหญ่
ขนาดรากยังออกมาจง
เนี่ยรากมานี่เลยคุณผู้ชมฮะ
ครับ
ท่านฮะ
ยาว
เนี่ยมาถึงนี่เลยเนาะพี่วิเนาะเนี่ยลงมานี่เลย นะฮะ
ถ้า
ฮะ
พืชที่เจริญเติบโตไวอะไรมันรากมันจะขาวนะ
ครับ ฮะ
รากมันจะขาว
สังเกตดูอ้วนรากฝอย
แต่ถ้าพืชไม่สมบูรณ์นะมันรากจะออกสีส้ม คือนั่นคือพืชไม่เต็มตัวละ
ใบ
ครับผม
อันนี้ถือว่าพืช
นี่ถือว่าพืชโอเค
ครับ
อันนี้ถือว่า
นะท่านนะ
ครับครับ
พืชเนี่ย
คือ
รากเขาจะขาว
ดูรากเขาเดินลงมาข้างล่างขาวจั๊วเลยและยาว
แล้วก็ยาวแล้วก็จะเป็นพวง
ฮะออกมาเป็นพวงแล้วรากได้จะขึ้นตรงนี้เลยเนาะ
แยกดู
ครับ
นะฮะ
ลากขึ้นมาอีกอะ
ตอนที่ฉีดพัดร้อยนี่ข้าวได้ประมาณ2 เดือนนี่สูงประมาณไหนครับท่านครับ
สูงเพียงพวกเข่านะครับ
ประมาณหัวเข่าเนาะน่าจะประมาณนี้ได้เนาะ
ครับ
น่าจะประมาณนี้ได้
ครับได้นะครับ
นะฮะประมาณนี้
เพราะพัดร้อยเขาจะมีอาการแบบว่าทำให้พืชเนี่ย กินสารอาหารได้เต็มที่ไง
อ่าฮะครับ
เต็มตัวของเขาไง
นั่นแหละครับพี่ นั่นแหละครับ
ใบ
คือเขาจะ
นะฮะ
ตรง
การดูดซึมในธาตุ
ใบเขียว
แต่ใบจะเขียวนะ
ใบเขียวครับ
ในดินน่ะขึ้นมาเยอะ
ครับ ครับ
ได้มากกว่าปกติไง
แหมผมไม่ต้องอธิบายเลยคุณผู้ชมพี่วิอธิบายนี่คือหลักการถูกต้องเลย
เกษตรเต็มร้อย
เกษตร
คือใช่ฮะ
ก็บอกแล้วเกษตร
คือผมฟังพี่วิเจ๊มุ้ยผมฟังพี่วิเนี่ยหลักการเดียวกับหลักการวิชาการคือชาวบ้านเนี่ยกับหลักการวิชาการจะตรงกันเป๊ะเลยคือพี่วิบอกว่าการหาอาหารเขาได้ดีจริงๆครับคือส่วนของสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พัดร้อยเมื่อฉีดลงไปทางใบคุณผู้ชมฮะคือนี่คือปากใบนะท่านฮะปากใบมันจะอยู่ใต้ใบเวลาฉีดพัดร้อยลงไปปุ๊บเนี่ยเวลาเขาปากใบเปิดนะพี่วิเนาะ
ใช่เขาก็จะเปิด
นะฮะเขาเปิดปุ๊บเนี่ยดูดสารอาหารที่พัดร้อยใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะไปกระตุ้นราก ทำให้รากได้หาอาหารได้ดีอย่างที่พี่วิบอก
ใช่ชอนชัยตามพื้นดินที่ว่ามีสารอาหารจะ
เมื่อ มีสารอาหารอยู่เนี่ย
ดึงเข้ามาให้พืช
เลี้ยงลำต้นได้ดี
ต้น
นะฮะแล้วสังเกตดูท่านฮะต้นจะแข็งมากนะท่านครับ
ต้นแข็ง
ใบเขาจะหนา
ใบเนี่ยคือสังเกตดูว่าใบ
มาออกไหน
เป็นใบออก เขียวนวลนะเขียวนวลแบบนวลใบตองอ่อน
ครับ ครับไม่มีเหลืองนี่เลยนะครับไข่
แล้วไม่มีเหลืองให้เห็นเลยนะฮะ
ครับ
นะพี่วีเนาะนะฮะใบจะตั้งชันดีมาก
ตลอดเลยครับเนี่ย
นี่สิ่งที่ได้มานะฮะท่านครับฉีดไปทั้งหมดนี่2 หน
สองหนครับ
ท่านจ้างหรือว่าท่านฉีดเองบ้างฮะหรือยังไง
จ้างเปล่า
จ้างอย่างจ้างอย่างเดียวใช่ไหมท่านครับ
จ้างอย่างเดียวครับ
อ่าฮะในการส่วนผสมนี่ท่านผสมเองหรือว่าให้ลูกน้องดู
ลูกน้องผสมครับผม
เหรอฮะ
ไม่มี limit ให้มา
ใส่
มีไหม
มีถ้วยตวงมา
20 40 ซีนะผมบอกเขาใส่
เจมุยฮะ
ที่มวยบอกให้ใส่10
10 ทำไมถึงแถมมาท่านฮะ
14
ผมกลัวมัน
กลัวไม่ได้ผล
ใหม่ๆนะลงกลัวไม่ได้ผลผมใส่
กลัวจะไม่ได้ผลนะพี่วิ
ค่ะ
นะฮะ
เพราะว่าของมาใหม่
อ่า
เจ๊บอกให้ใส่แค่10ซี
ครับ
ใส่10ซี
เหมือนของลุงศักดิ์เลยลุงศักดิ์บอกว่าให้ใส่10ซีกลัวไม่ได้ผลใส่
อ่า
คือความ
20ไปเลย
เป็นจริงนะฮะท่านผู้ชมครับก็คือว่า ใส่น้อยๆมันจะเป็นหยุกเป็นยาเหรอ
เออ
จะเป็นประมาณ
บางทีเราไม่แน่ใจว่า
เราไม่แน่ใจ
สภาพดินของเราจะสมบูรณ์ไหม
อือฮึ ฮะ
ถ้าเกิดสภาพดินไม่สมบูรณ์ใส่น้อย
ใส่น้อยมันก็ไม่ได้ผล
มันก็ไม่ได้ผลมันต้องดูที่สภาพดินเราด้วยว่า
ใช่ครับ
มีเขาเรียกว่าอะไรเคยวัดอ่ะ
มีธาตุอาหารอ่ะเรียกว่าวัดค่า pH ของดิน
ค่า pH ของดินของเราดินของเรามีค่า
วัดค่าของดิน
pH อยู่ที่ 6.2
ครับ
เพราะเคยวัดด้วย
เคยวัดก็ถือว่าดินเป็นกลาง
จะดินเป็นกลางยังไม่ดินยังไม่หมดสภาพ
นะฮะค่าฮะ ยังไม่หมดสภาพใช่ครับ
เพราะว่าพืชยังได้ไอผลผลิตจากดินขึ้นมาเยอะ
คือจริงๆแล้ว
ยังปลดปล่อยได้อยู่
พี่พูดได้ถูกต้องอย่างหนึ่งคุณผู้ชมฮะเนื่องจากว่าถ้าหากว่าธาตุอาหารในดินสมบูรณ์นะฮะใส่อะไรลงไปเนี่ยพืชเขาหาอาหารแล้วก็ต้านภูมิต้านทานได้ดีเนี่ยเขาก็จะไม่เป็นไรแต่ถ้าหากว่าดินที่มันเสื่อมแล้วท่านฮะแล้วยิ่งไปใช้หนักๆด้วยเนี่ยเกิดปัญหาใบไหม้นะฮะแล้วก็อาจจะมีปัญหาขึ้นมาได้แต่ว่านี่ถือว่าสมบูรณ์ดินท่านสมบูรณ์มากนะฮะทั้งหมด
ทำนาทุกครั้งผมก็ไม่เห็นไอ้รากขึ้นอย่างนี้เลย
จะยังขนาดนี้ใช่ไหมฮะท่านฮะ
มีแต่แค่ข้างล่างครับ
อันนี้มันแตก
อัน
แต่นี่มันขึ้น
ขึ้นมาข้าง
นี้มันจะแตก
มานี่เลย
บนแล้ว
ขึ้นมาข้างบน
นี่นี่ดูรากนะ
มันขึ้นตามข้อมัน
ครับครับ
ดูรากขึ้นตามข้อเลย
ครับครับ
นี่ฉีดไป2 หนเว้น
สองหน
กันระยะห่างกี่วันฮะท่านครับ
เป็น ครึ่งเดือนครับครึ่งเดือน
อ๋อ15 วัน
15 วัน
15 วันทั้งหมด ตรงนี้เท่าไหร่นะท่านฮะ
20 ไร่ครับ
20 ไร่หมดไปกี่ขวดฮะ
หมดไปไม่ถึงขวดครับไม่ถึงขวด
ไม่ถึงขวด <laughs> ไม่ถึงขวด
ครับ
ถามท่านนิดนึงฮะพี่บิ๊กครับนะพี่บิ๊กเองก็คือใช้พัดร้อยเหมือนกันแต่ว่าเผอิญถ่ายทิ้งไปแล้วเห็นบอกว่ามีปัญหาเรื่องของ
จ้ะ
มีปัญหาไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำ
เรื่องน้ำ
คือต้องเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้นะฮะท่านฮะบอกว่าคือสินค้าเนี่ยจะเทวดามาขนาดไหนก็แล้วแต่
ปัจจัยหลักก็คือน้ำ
ผมว่าปัจจัยหลักคือน้ำถ้าน้ำไม่มีเนี่ยผมบอกเลยว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์ยี่ห้ออะไรขนาดไหนก็เอา
จะดีขนาดไหน จะดีขนาด
ก็ไม่
ไม่อยู่
ไหนก็เอาไม่อยู่หรอก
ได้ผล
ใช่ไหมฮะเพราะนั้น
ค่ะอาจจะงามได้แต่ก็ไม่เต็มร้อย
มันไม่เต็มร้อยเหมือนคนน่ะกินข้าวแต่ไม่ได้กินน้ำอะท่านฮะ
ครับ
ก็กระจุกตายใช่ไหมครับคนเราขาดน้ำไม่ได้พืชก็เช่นเดียวกันนะพี่พี่เนาะนะฮะก็ถือว่าสมบูรณ์ท่านฮะโอ้นี่วัดใหญ่เลยฮะท่านฮะ
อันนี้โอ้ลงไปแล้ว
ถ้าลงไปนี่ผมว่าไม่
ครับ
อยู่แล้วฮะเป็นคอเลยละครับนี่แค่ต้นๆ
ครับ ค่าถนนมันต่ำถนน
ข้างถนนมันจะต่ำ
ลองไหมล่ะจะลงไปให้อยากถ่าย
เอาโหนะพี่วิ
ไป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 ลง
ลงไป
เดี๋ยวคุณผู้ชมฮะให้พี่วิลงลุยเลย
ไป
เนี่ยลงเนี่ย
นะฮะเอานะฮะ
เขาจะลงลุย
ตรงเนี้ยตรงมันเขียวๆนะ
ลงลุยกันเลย ครับลองรอดูตรงนี้เลย
ลงเลยนะเนี่ยตรงนี้มันเตี้ยนเนี่ย
นะฮะ เอากันสดๆอย่างนี้เลย
ลงไปนู่น ลงไปอมุนนู้น
เลือดจะคอเตี้ย
มี เหลือแต่คอเลยทีนี้ผมว่าจะไม่เห็นเอาสิฮะ
นู่นนะ
ดูแล้วครับเนี่ยฮะ
เอาคนเตี้ยลงนะตี้
ท่านฮะเคยสูงสุดได้ประมาณไหนฮะที่เคยทำมาในแปลงนี้ครับท่าน
สูงสุดครับแค่เอวนะครับ
ประมาณเต็มแค่เอวนะฮะ
ครับแค่เอวครับ
พี่วิหายไปไหนแล้ววะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
มา
โอ้นี่ขนาดข้าวตั้งท้องนะ
ครับครับข้าวกำลังตั้งท้องครับ
ท้องแล้ว
ฮะท้องใหญ่แล้วเนาะ
นี่รวงยังไม่ออกครับรวงออกยาวกว่านี้
โอ้โหนี่ถ้าลวงออกได้ไม่เห็นพี่วิเลยนะเนี่ย เนี่ยครับ เป็นไงฮะเขียวดีไหมฮะพี่วิข้างใน
ไม่อยากลองไหมล่ะ
เนาะแข็ง อยากเหมือนกันฮะ <laughs> อยากเหมือนกันนะฮะเนี่ยฮะพี่วิยืนเข้าไปตรงนั้นเลยคุณผู้ชมฮะดูสังเกตดูลองดึงอีกสักต้นหนึ่งตรงกลางให้ดูหน่อยฮะ
แล้ว ต้นที่เอาต้นที่ท้องไหม
อะไรอย่างนั้นเลยนะฮะเนี่ยครับระวังใบจะทิ่มตานะฮะมันแข็ง <laughs> นะฮะท่านครับเนี่ยครับ
เอาต้นเดียวเนาะ
สักต้นเลยนะครับนะท่านผู้ชมครับนี่เพื่อคุณผู้ชมนะฮะ
กองเลย
เอากอหนึ่งเลยก็ได้ครับ
ไม่ต้องเลือกนะดึง
ไม่ต้องเลือกเลยฮะสุ่มมาเลยปุ๊บ
สุ่ม
นี่โอ้โหดูฮะท่านฮะเนี่ยฮะสิ่งที่ได้มา
เนี่ยลากออก
รากออกข้างเลยฮะมาเลยฮะพี่วิ
นี่ไงเห็นไหมดูว่าข้าวเริ่มตั้งท้องแล้ว
ครับ
แต่ต้นที่มันสมบูรณ์ก่อนมันก็จะ
ฮะ
ออกก่อน
นี่ไงจะท้องใหญ่แล้วแต่ต้นเนี้ยคือยังไม่ท้องใหญ่
ครับ ครับ
นี่คือสมบูรณ์เต็มที่แล้ว
อือหือ
ตัวที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่มันจะท้องก่อนเห็นไหมอย่างต้นเล็กเนี้ย
ฮะ ครับ
คือนี่ลูกมันละตัวนี้ตัวจะแกนแล้วก็ออกก่อน
ฮะ
ตัวที่สมบูรณ์มันยังจะไม่ออก
ครับ
มันมาทุกวัน <laughs> รู้ว่า
เนี่ยดูนาเขามานาทุกวันน่ะเขารู้หมดเลย
มานาทุกวัน มานาทุกวัน
ไม่หรอก
นะฮะ
สังเกต
โอ
เกษตร้เต็มร้อย
เกษตรเต็มร้อยดูสังเกตดูอย่างหนึ่งท่านฮะต้นนี้ผมว่าเหมือนต้น เหมือนผมว่าเหมือนหญ้าให้วัวกินอ่ะมันแข็งมากเลยอ่ะหญ้าเขาเรียกว่าหญ้าวัวกินอ่ะเหมือนหญ้าอ้อยอ่ะเนี่ยฮะเนี่ยฮะดูแข็งปกเลย
บ้านเรา
ลำต้นมันแข็งอยู่เนาะ
ฮะ
ก็เรียก
นี่เขาเรียกภาษา
อย่างเงี้ย ภาษาเพชรบูรณ์เนี่ยเขาเรียกว่าไงฮะ
เพชรบูรณ์ข้าวกำลังถือแหวน
ข้าวกำลังถือแหวน
เริ่มตั้งท้องมันจะถือแหวนแต่ท้องมันยังไม่ใหญ่ถ้ามันใหญ่นี่ก็เขาเรียกว่าข้าวตั้งท้อง
อ๋อ อ๋ออันนี้ถือแหวนอันนี้ผสมพันธุ์แล้วอย่างนั้นใช่ไหม
ตอนนี้เขาเรียกแหวน
นี่ท้องยาว
เห็น
อันนี้ท้องยาว
เนาะท้อง โอ้โห
ดูนี่ท้องตรงนี้นะ
ก็ดูช่วงนี้เขาให้วัดดูช่วงนี้ว่า
ดูช่วงนี้
ก็ดูคืบเราอ่ะ
รวงข้าวจะยาวขนาดไหน
รวงข้าวเราจะขนาดใหญ่
ดูคืบ เนี่ยฮะตั้งแต่ตรงนี้เลยคุณผู้ชมฮะเนี่ยไปถึงนี่เลย
ใช่ เขาเรียกสะดือข้าว
สะดือข้าวนะฮะคืบหนึ่งพอดีคุณผู้ชมมาดูมือผมไม่ยาวขนาดไหนฮะ
เราคืบสั้นไม่ถึง
ดูนี่ เราคืบสั้นนะพี่วิหยุดประมาณเนี้ย
นี่คืบใหญ่
ไม่ถึง
นะฮะนี่ผมไปนี่เลย
นี่ถ้าถึงมันจะถึงนี่เลย
นะฮะ มานี่เลยนะ
ใช่นั่นแหละรวงของมันจะเริ่มผูแล้ว
นะครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมมานี่คือถ้าหากว่าฉีดตอนนี้นะฮะท่านสทเองห่างไปประมาณกี่วันแล้วฮะตอนนี้ได้ประมาณสัก10 วันได้ไหมฮะ
10 วันแล้วครับ
10 วันได้แล้วเนาะนะฮะ
ลงอีกรอบ
ลงอีกรอบหนึ่งได้คุณผู้ชมฮะ
ได้
เอา40
ให้ท้องแก่ๆกำลังปุรุปุริ
นะฮะ คือขอบนี้เป็นขอบแรก
ลง
ถ้าท้องแก่ๆนี่ฉีดก่อนข้าวออกรวงพอดีเลยเป๊ะ
ใช่ครับใช่ครับหลังจากพอข้าวสลัดเกสรแล้วฉีดอีกรอบหนึ่งการเร่งเต่งคุณผู้ชมฮะนะฮะพี่วิขึ้นมาข้างบนเลยครับนะฮะ
แต่ตอนข้าวเกสรบานนี่ห้ามคนผ่าห้ามใครเดินทั้งนั้นห้ามฉีดยา
ห้าม ห้ามเดินเด็ดขาด ห้ามใดๆทั้งสิ้น
เพราะว่าเกสรมันจะร่วงแล้วข้าวเราจะไม่เต็มเม็ด
ครับ
เขาห้ามเลยนะแต่ไม่รู้บางคนเขาก็ไม่เชื่อหรอก
นะฮะครับ ฮะ
แต่เราอะถ้าข้าวตากเกสรเราจะไม่ลงเด็ดขาดนอกจากเกสรมันจะหมดเราถึงจะลงฉีดพ่นจะเป็น
แต่เขาก็พา ครับ
ฉีดเม็ดเร่งเต็ง
ปุ๋ยทางใบจะเป็นอะไรแล้วแต่ความถนัด
ฮะหลังจากตากเกสรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่
นะครับท่านครับในฐานะคนหนึ่งที่เรียกง่ายว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะในตำบลนาเฉลียงฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างไหมครับที่ยังไม่กล้าตัดสินใจใช้พัดร้อยว่าไม่มั่นใจบ้างอะไรเงี้ยฮะท่านฮะอยากจะแนะนำอะไรไหมครับท่านครับเดี๋ยวผมถือให้ครับ
เออครับเกษตรกรครับ แต่ก่อนเคยผมไม่เคยใช้พัดร้อยเลยนะครับผมพอลองมาใช้ดูก็ได้ผลครับ ต้นแข็งเขียว
ลองดูใครไม่เคยก็ลองดู
ใครไม่เคยก็ลองนะครับ
นะใครไม่เคยก็ลองดู
ผมลองผมจะติดใจผมจะใช้ตลอดเลยครับเนี่ย
ของลองได้เนาะ
ลองมาแล้วนะลองมาหลายยี่ห้อ
ลองมาแล้วครับลองมาครับหลายยี่ห้อแล้วครับ
พี่วิจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างครับ
ก็ใครไม่ลองก็อยากให้ลองนะถ้าเกิดไม่มั่นใจก็ลองสัก มีสมมติว่ามีนาอยู่2 ไร่ลอง1 ไร่เอาไว้อีก1 ไร่ไม่ต้องใส่
ครับ ไม่ต้องใส่
แล้วมันจะดูเปรียบเทียบกันได้ง่าย
ความแตกต่างนะ
ความแตกต่างมันจะดูง่ายง่ายกว่า
ครับ
แต่ถ้าไม่ลองด้วยตัวเองไปคุยเฉยๆมันก็ไม่รู้เรื่อง
คือก็ไม่รู้นะท่านนะคือวันนี้เนี่ย
ว่ามันจริงไม่จริง
ลองดูก่อนก็ได้
คือเจมุ้ยพาผมมา
เราไม่
4-5
แล้ว
ต้องลองเยอะ
ครับแล้วมาหาท่านสท
ถ้ามันดีเราค่อยใช้
มาหาพี่วิบางคนดูรายการเราเนี่ยดูเยอะนะพี่วิดูตลอดดูครึ่งเดือนเพราะว่าจะดูว่าเอ๊ะหน้าม้ากันหรือเปล่าจับผิดจับถูกกันอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่
อย่างวันนั้นนะผมไปหาเจ๊มุ้ยเจ๊มุ้ยโอ้โหใช้พัดร้อยไม่เขียวยังวะ ผมไปหาเลยครับ
ไปหาแล้วไปถามเลยใช่ไหม
ไปคุยเลยวันนั้นนะครับจริงๆครับ โอ้ยไม่ใช่พัดร้อยไม่เขียวจัง ก็ว่า
ท่านตอน
เป็น
งั้นผมว่า
นั้นรู้สึกยังไงฮะท่าน
ที่ปุ๋ยหรือเปล่า
รู้สึกดีใจ
รู้สึกดีใจนะรู้สึก
ครับดีใจครับ
มันมีข้อแตกต่าง
บอกว่าเป็นที่ปุ๋ยหรือเปล่า
ที่เราบอกว่ามันไม่เต็มร้อยเพราะอะไรรู้ไหม สภาพแวดล้อมตอนนี้มันแล้ง
ครับครับ
มันที่มันไม่เต็มร้อยเพราะมันเห็นหญ้า
มันเป็นหญ้า
แต่ท่านคอยดูรอบสองว่า
ครับ
ไม่มีหญ้าแล้วใช้พัดร้อยเนี่ย
ไม่มีหญ้าเนี่ยแล้วใช้พัดร้อยเนี่ย
มันจะเต็มร้อยไหม
ครับ นะฮะโอ้โหเยี่ยมเลยนะฮะทั้งสองท่านพี่วิด้วยท่านสทด้วยนะฮะที่ร่วมรายการกับเราวันนี้ผมว่าคุณผู้ชมที่รับชมรายการอยู่ทางบ้านเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าได้ความรู้ไม่มากก็น้อยจริงๆแล้วเป็นความรู้ที่ท่านคุณผู้ชมเนี่ยรู้อยู่แล้วแต่วันนี้ทั้งสองท่านก็ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์นะฮะที่ได้เห็นรับรู้กันว่าในการใช้พัดร้อยเนี่ยก็สิ่งที่เห็นอยู่จากตรงนี้นะฮะรากเดินดีลดต้นข้าวเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงมากเลยทีเดียวนะฮะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยที่ร่วมรายการกับเราขอบคุณพี่วิครับขอบคุณท่านสทครับขอบคุณครับขอบคุณเจ๊มุ้ยด้วยนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นอย่างไรบ้างครับ ถ้าพูดถึงพี่วิลงไปนะฮะพี่วิก็ นะฮะ หน้าอกนะฮะนี่ก็คือข้าวนาหวานแห้งต้องย้ำว่านาหวานแห้งคือนาข้าวที่เรียกง่ายว่า ไม่ค่อยจะมีน้ำสมบูรณ์สักเท่าไหร่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการสูบน้ำขึ้นมาจากคลองจากบึงจากตรงไหนก็แล้วแต่ก็ต้องใช้ทุนที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นเองนี่คือคนที่ใช้พัดร้อยจริงๆสำหรับบุคคลที่ว่าจะออกอากาศกับเราแต่ก็ติดภารกิจสำหรับแปลงแรกนะฮะก็คือแปลงญาติของพี่วินั่นเองนะฮะก็เห็นภาพไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับก็เอาเป็นว่าท่านสทคงจะให้คำตอบคุณผู้ชมได้เป็นอย่างดีพร้อมกับเจมุ้ยด้วยนะฮะแล้วก็พี่วิคนที่จะนำเสนอเนี่ยจริงๆคุณผู้ชมผมนั่งดูเทปพร้อมกับคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่าพี่วิเนี่ยเป็นคนที่รู้จริงนะฮะเกษตรกรตัวจริงนะฮะแล้วก็ตอบออกจากใจจริงๆนะฮะพี่วิเองก็
บอกได้เลยว่านะครับเป็นคนที่ตอบคำถามได้เป็นอย่างดีนะสำหรับนะบุคคลที่เรียกง่ายๆว่าดูรายการของเราอยู่ตอนนี้นะฮะก็คงจะเห็นได้ชัดนะจากที่พี่วิที่ตอบออกไปแล้วก็ระบบรากยังไงระบบต้นยังไงเนี่ยพี่วิตอบไปเรียบร้อยแล้วคงจะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งนะฮะสำหรับให้พี่น้องเกษตรกรที่ชมรายการของเราอยู่ทุกๆวันนะครับดูบางครั้งเนี่ยดูเป็นเดือนเดือนดูเป็นครึ่งเดือนยังไม่กล้าตัดสินใจสั่งเลยนะฮะพัดร้อย900นะแต่ไม่เป็นไรครับดูไปเรื่อยๆก็ได้จับผิดให้ได้นะครับกับรายการเกษตรติดจอของเราจับผิดให้ได้คุณผู้ชมนะว่าผมเตรียมกันหรือเปล่าผมยกเมฆหรือเปล่านะครับเอาละเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมนะฮะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน สำหรับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอคุณผู้ชมปัจจุบันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่โทรมายังรายการของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสอบถามในเรื่องของร้านค้าตัวแทนจำหน่ายหรือนะครับสรรพคุณของผลิตภัณฑ์พลัดร้อยนะครับว่ามีสรรพคุณอย่างไรบ้างวิธีใช้ใช้อย่างไรนะครับวันนี้ผมก็คงจะต้องบอกได้คำเดียวว่าคุณผู้ชมเท่านั้นแหละจะเป็นผู้ที่ตัดสินใจจะใช้หรือไม่ใช้ครับวันนี้รายการจบเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วจริงๆไปติดตามรับชมรายการของเราย้อนหลังได้ด้วยนะครับที่ Facebook / เกษตรติดจอด้วยผมภาสกรล่ำลาไปแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้หรือถ้าเป็นเทปเก่ารีรันก็ต้องเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันถัดไปที่เป็นเทปใหม่ๆรอติดตามรับชมกันแล้วกันนะครับวันนี้ผมลาไปแล้วจริงๆสวัสดีครับ